สวัสดีครับผมวันนี้นะครับBigChornรถบ้านครับก็จะมาขายรถกระบะเก่าๆสักคันหนึงนะครับเขาเรียกว่ากระบะทำกินนะคันนี้เนี่ยเปลี่ยนไฟมุมไฟอะไรต่างๆหมดแล้วไฟท้ายก็เปลี่ยนให้นะครับตอนนี้อยู่อย่างเดียวคือสีนั่นเองนะครับคันนี้ต้องบอกว่าเห็นเก่าๆแบบนี้แอร์โคตรเย็นนะฮะแล้วก็ภาษีเนี่ยเพิ่งขาดไปแต่ถ้าใครสนใจจริงๆครับ59,000 บาทราคานี้นะผมต่อภาษีให้ด้วยนะครับนี่ดูสีภายนอกนะครับโอ้โหเป็นไง แกะได้เหมือนเคฟอ่ะเหมือนเคฟอ่ะ นะคุณผู้ชมโอเคไม่เป็นไรสีมันเป็นเรื่องของภายนอกแต่ถ้าเราซื้อไปใช้งานจริงๆเนี่ยราคานี้ผมว่าถือว่าเหมาะสมอะนะฮะแต่ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าแพงไม่เป็นไรผ่านเลยคลิปนี้ดูเพื่อความบันเทิงนะฮะมาดูที่ภายในก่อนเลย อ่ะไปครับกล้องแพนเข้าไปฮะ ภายในเนี่ยก็จะเป็นเดิมๆนะครับเป็นหนังนะจะมีเบาะขาดที่คนขับนะครับแต่ว่าก็มีการปะมีเย็บเอาอะไรมาแปะไว้นะฮะนิดนึงเห็นไหมครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ ในห้องเครื่องกันก่อนเลยนะฮะมา ตามมาเลยครับแบบ real time นะครับคลิปนี้จะเป็นแบบ long take นะครับไม่ตัดต่อเลย นะฮะมาดูที่ห้องเครื่องครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,500 นะเป็นเครื่อง 90 แรงม้าเฮ้ยอะไรวะนะ อย่าให้เสียฟอร์มเป็นเครื่อง 90 แรงนะครับเครื่องแห้งนะคันนี้เป็นพวงมาลัย power นะ power โรงงานเลยนะครับเป็นปี 96 นะครับคันนี้นะฮะเป็นหน้าย้อยแท้ๆเลยนะครับน้ำในหม้อน้ำนิ่งน้ำสมบูรณ์นะครับ วาล์วน้ำเปลี่ยนแล้วนะครับน้ำไม่แห้งไม่หายไม่ดันนะครับเครื่องมีไอหน่อยๆอ่ะเดี๋ยวมารอดู ตอนฟังเสียงเครื่องกันนะครับ โอ้ตาติดชึ่งเลย เฮ้ยอะไรวะ อะไรอ่ะ คุณผู้ชมเห็นไหม โอ้ย เฮ้ย มันต้องมีอ่ะต้องมีบ๊อบบ้า นะครับคอกูขาดเลยเนี่ยอ้าวมาดูครับเสียงเครื่องเป็นไงครับเดิมๆ เพราะๆเลยเดี๋ยวเปิดฝาหม้อน้ำให้ดูเลยนะครับที่ขับมานะ น้ำนิ่ง นิ่งมากคุณผู้ชมน้ำนิ่งมาก ปิดแล้ว น้ำนิ่งไหลลึก น้ำนิ่งข้างหน้านี่นิ่งข้างในนี่เป็นกวงเป็นโบเลย มาฮะมาดูที่นี่ครับ ด้านบันนอนเครื่องนะครับ ไออ่อนๆนะคุณผู้ชมครับ คือต้องบอกว่า ไอเนี่ยผมว่าเรื่องปกติแหละนะครับขอแค่แบบกำลังมีอะไรอย่างเงี้ยกำลัง เด้งออกนะครับวิ่งได้ขนของบรรทุกมีแรงนะฮะ โอเคครับ59,000 บาทต่อภาษีให้เป็น69เลย นะ อ๋อลืมไป ปั๊มลมใหม่ด้วย ปั๊มลมใหม่ด้วยนะครับโอเคแล้วนะฮะ ตามมาเลย มาดูกันที่ พื้นกระบะเดี๋ยวดับเครื่องก่อน จริงๆกระบะเก่าๆเนี่ย มีแอร์มันก็ดีนะครับนี่แล้วก็มือเปิดมือดึงเนี่ยเปลี่ยนใหม่นะฮะ มาดูพื้นท้ายกระบะครับ ล้อเลยแบบนี้ก็ใช้ได้นะครับมีตรงนี้จะมีทะลุหน่อยนะฮะ จริงมันก็มีผุมีอะไรนะครับตามสภาพไปนะครับถ้าคนไม่ซีเรียสนะซื้อไปขนของขนผักขนอะไรขนไม้ขนฟางให้วัวอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับตามแต่จะใช้งานนะครับกับราคา 59,000นะครับคัสซีสวยอะมาดูคัสซีเลย นี่ดูเด็กนี่คัสซีเนี่ย ไม่มีดามไม่มีผุมาดูฝั่งนี้ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับคันนี้รถใช้อยู่กรุงเทพนะฮะ ดูเนี่ยดูคัสซี นี่ยาวๆมาเลยฮะ คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมลองตัดสินใจดูนะครับกับราคา 59,000 บาทนะครับต่อภาษีให้แต่ถ้าอยากจะให้รถเนี่ยก็ผมไม่ต่อภาษีนะครับขายราคาแต่ว่าเครื่องเกียร์ดีแน่นอนครับเฟืองท้ายไม่หอนเกียร์ไม่หลุดเกียร์ไม่หอนนะครับซีลคอมเมดอะไรพวกนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะครับไอซีลทองเหลืองอะไรพวกนั้น กับรถราคา 59,000 บาทครับโทร 085-441-8189 นะวันนี้ก็อาจจะได้มุมมองกล้องมิติใหม่ๆนะครับก็เผื่อจะได้เปลี่ยนบรรยากาศคุณผู้ชมนะครับเวลาผมถือกล้องเดินเองเนี่ยมันอาจจะแบบ ขัดหูขัดตานะอันนี้อาจจะเป็นมุมมองที่กว้างขึ้น นะฮะสีสันก็แบบนี้เลยตามสภาพไปนะครับ 59,000 บาทเท่านั้นนะครับโทร 085-441-8189 นะครับดูได้ที่บิ๊กซีอ้อมใหญ่หรือว่าอ้อมใหญ่ปางนะครับตลาดธัญญาอ้อมใหญ่หรือว่าฟาร์มจระเข้สามพรานนะครับนัดได้หมดเลยนะครับอันนี้ต่างจังหวัดก็ส่งได้นะคิดค่าส่งนะครับอันนี้ไม่ไกลส่งฟรี นี่ครับวันนี้BigChornรถบ้านต้องขอตัวลาไปเลยนะครับกระบะ คันนี้เนี่ยเป็นของคุณนะครับซื้อไปใช้งาน 59,000 บาทราคา iPhone ยังเกินนะฮะแต่ว่า อันนี้เหมาะกับคนที่จะไปรับจ้างก็ยังได้ทำมาหากินได้ด้วยโอเคไม่ได้ไปที่ไปแล้ววันนี้ลาไปเลยสวัสดีครับ เอาให้ไปไหนวะ ไปไหนฮะ ไปไหน